สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม ขณะนี้นะครับทุกท่านกำลังอยู่กับทางช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ กับวันนี้นะครับก็คือวันที่ 5 นะครับวันที่ 5 ธันวาคมนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช 2565 หรือคริสตศักราช 2022 นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโชคดีมีชัยนะครับปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับน่าจะเป็นช่วงหยุดยาวนะครับผมเนาะ3 4 5นะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังในรายละเอียดเนื้อหาของคลิปนี้นะครับก็จะมีคำเตือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคำเตือนที่เป็นตัวหนังสือให้อ่านนะเผื่อคนชอบอ่านถ้าใครไม่ชอบอ่านก็ต้องชอบฟัง <laughs> มนุษย์มี2อย่างนะครับไม่ชอบอ่านก็ชอบฟัง นะครับอ่านก็คือดูนั่นแหละดูแล้วก็ต้องอ่านนะไม่มีทางที่จะดูแบบเฉยๆสมองคนก็ต้องประมวลผลว่าต้องอ่าน นะครับบางคนไม่ดูฟึบผมก็พูดย้ำนี่อีกนี่จะพูดให้ฟังอีกนะครับว่าให้รับชมรับฟังเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางนะครับในการประกอบการพิจารณานะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับผมไม่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมีแต่ชุมชนกับทาง YouTube นี่เอง นะครับเนาะอยากให้ชุมชนอยากให้สมาชิก FC เรานะครับอยู่ด้วยกัน นะครับ ในเป็นสังคมที่ดี นะครับเป็นสังคมที่ดีนะครับ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม นะครับเขาอยู่กันดีๆเนี่ยครับเรามาแล้วก็ดูเอ๊ะเขาเป็นยังไงเขาพิมพ์เขาคอมเมนต์กันยังไงดูทิศทางกันก่อนนะครับก่อนที่จะโผล่มาและพิมพ์มาในทางที่แบบแบกแนวหน่อยนะครับแบบนี้ก็ไม่เอานะครับผมเนาะก็คือเขาเรียกว่าการให้โอกาสคนเนี่ยนะครับ หรือให้โอกาสอะไรต่างๆอย่าไปเกิน2ครั้งเลยนะครับเหมือนสูตรเนี่ยถ้าหลุดติดต่อกัน2ครั้งผมก็ ไม่เอาแล้วนะครับผมก็เขี่ยแล้วหาสูตรใหม่แล้วนะครับใช่ไหมถ้าหลุดติดต่อกัน2ครั้งเนี่ยสมมติครั้งที่3มันเข้ามันก็ยังขาดทุนอยู่ครั้งหนึ่งเพราะว่ามันหลุดมา2ครั้ง และมีความเสี่ยงใช่ไหมครั้งที่4ที่มันมีโอกาสที่จะหลุดอีกเหมือน2ครั้งที่ผ่านมานะครับนี่ผมคิดวิเคราะห์ของผมออกมาแล้วนะครับนี่คือผมวิเคราะห์เอง นะครับ และก็สำหรับคลิปนี้ผมจะพูดเรื่องกิจกรรมอีกนะครับผมเนาะกิจกรรมนี้น่าจะปิดลงวันที่9นะครับถ้าใครมาดูหลังวันที่9ก็ อาจถ้าใครสนใจเสื้อนะครับก็สามารถ ไปจับจองกันได้นะครับที่ LINE แอดนะครับก็ยังเปิดอยู่นะครับก็ต้องไปถามกันว่าเสื้อ รุ่นนี้สีนี้ไซส์นี้ มีหรือไม่นะครับเพราะว่าเราเอามาจาก สั่งจากโกดังนะครับเป็น ของแท้นะครับผมเนาะของแท้นะครับ ก็คือราคาเนี่ยนะครับมันจะไม่ตรงกับป้ายหรอกเพราะว่าผมก็ต้องมีค่าปักด้วย นะครับ ค่า โลโก้ที่ผมได้จัดทำขึ้นมาก็มีอีกนะครับมันไม่ได้มากมายมหาศาลอะไรขนาดนั้นแต่ต้นทุนแค่เสื้อเปล่าๆเนี่ยก็ตามป้ายราคาเลยนะครับผมนี่แหละบอกให้เขาว่าไม่ต้องเอาออกนะครับจะได้รู้เลยว่าอ่ะอันนี้เราสั่งตรงมานะเราสั่งของแท้มานะไม่ใช่ว่าเราจะมาอันนี้ให้นะครับเพราะว่าระยะเวลาสั่งก็มีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็สั่งเข้ามาเยอะมากนะครับจากต่างประเทศก็มีนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับทั่วราชอาณาจักรแต่ว่าถ้าต่างประเทศเนี่ยท่านต้องออกค่าส่งเองเนาะนะครับก็ค่าส่งก็สูงเหมือนกันก็มีนะครับ FC นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณเลยนะครับจากต่างประเทศเขาบอกว่าไม่เป็นไรค่าส่งเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันค่าส่งเกินค่าสินค้าครับ บางทีผมก็เกรงใจเอา ก็ตามนั้นแหละ <laughs> ถ้าเขาสนใจก็ว่ากันไปตามนั้นก็ไม่ขัดศรัทธานะครับก็เขาอยากเป็นกำลังใจกันผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนั่นแหละครับ ไม่ได้เป็นสมาชิกแต่นะครับ เป็น FC เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นสมาชิกนะครับเป็นชุมชนที่ดีต่อกันนะครับไม่จำเป็นต้องว่าจะเป็นสมาชิกระดับไหนนะครับอยู่ที่ความสะดวกการเป็นสมาชิกก็คืออยากจะ เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางผมและทางช่องเราอีก วิธีหนึ่งนะครับก็เหมือนเนี่ย ระหว่างที่รับชมรับฟังอยู่เนี่ยก็สามารถส่ง Super Chat Super Sticker บางคนก็บอกว่ากาแฟอันนั้นกันแล้วแต่นะครับก็ได้นะครับผมก็ยินดีน้อมรับนะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าเดือดร้อนจะต้องให้คนอื่นทำให้อะไรต่างๆอย่าทำนะครับแบบนั้นอย่าทำนะครับไม่เอานะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับมันคือเกิดความลำบากถ้าเกิดความลำบากแล้วเนี่ยผมจะไม่สบายใจนะครับ สมมุติว่า <coughs> ผมได้แต่ว่าคนที่เขาให้เนี่ยเขาลำบากเขาขัดสนอย่างเงี้ยมันไม่เป็นสุขทั้งสองฝ่ายมันไม่เป็นสุขทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับฉะนั้นเราจะต้องมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับยินดีให้แล้วก็ยินดีรับนั่นแหละคือจบครับ นะครับ <coughs> แล้วก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ เป็นหลักหน่วยล่างดับหลักหน่วยล่างนะครับซึ่งถัดจากคลิปนี้แล้วนะครับผมจะ stream สดนะครับผู้ที่จะดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนได้เนี่ยก็คือสมาชิกตั้งแต่ระดับแฟนตัวยงสูตรพิเศษ ขึ้นไปก็คือมี3ระดับแฟนตัวยงสูตรพิเศษ Diamond แล้วก็ Super Diamond นะครับ ดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยเป็นสาธารณะเหมือนเดิมนะครับ ถัดจากวิดีโอนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สรุปนะครับ สรุป เลขท้าย2ตัวนะครับตรงๆนะครับตรงๆนะครับจะมาหรือไม่มาผมไม่รู้นะครับจะกลับหรือไม่ จะกลับด้วยหรือไม่กลับด้วยก็ต้องรอฟังนะครับก็ต้องรอฟังผมมีวิธีการแล้วก็ เขาเรียกว่า มันเป็น วิธีกระบวนการคิดวิเคราะห์ของผมนะผมไม่สามารถที่จะสอนใครได้นะผมไม่ได้ไปดึงมาจากที่อื่นนะครับผมไม่ได้ไป เอาเทคนิคอย่างอื่นมาคือมันเกิดจากผมเองล้วนๆนะครับมันสอนกันไม่ได้หรอกครับมีแต่ฟัง นะครับมีแต่ฟังเอา นะครับฟังจากผมนี่แหละนะครับก็ขอ ภาวนานะครับอธิษฐานกัน <laughs> ให้ไปต่อในงวดที่12นะครับก็11งวดกันติดแล้วจะบนหรือล่างผมไม่ทราบนะผมไม่แม่นนะครับใครที่ชอบแม่นแล้วก็ ใคร ที่ชอบแบบเป๊ะๆสั้นๆนะครับผ่านได้เลยผมพูดยาวนะครับแล้วก็ ผมไม่รับรองผลนะว่าจะเข้าหรือไม่เข้า นะครับ ผมไม่รับรองผลใดๆทั้งสิ้นผมก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้ถ้าผลออกตรงผมก็มาทำต่อวิเคราะห์เหมือนเดิมต่อนะครับตอนนี้ก็ยังตรงอยู่ก็เลยต้องวิเคราะห์เหมือนเดิมต่อ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับพูดถึงใน คลิปนี้เลย นะครับดับทุกหลักทุกสูตรที่ผมใช้ของงวดวันที่1นะครับประจำวันที่1ธันวาเนี่ยเข้าทุกสูตรนะครับผมก็ไม่ได้นับว่ากี่สูตรแต่ที่แน่ๆเกิน20สูตรเกิน20ชุดสำหรับเลขดับทั้งรางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัว นะครับ ดับอยู่ทั้งหมดดับผ่านทั้งหมดนะครับ เป็นไงนะครับคนที่ไม่ชอบเลขดับเขาก็จะไม่ชอบอยู่ดีทั้งที่มันก็เป็นประโยชน์นะครับเขาก็มีประโยชน์นะ ก็คัดไปเหลือจากตัวเด่นไงนั่นแหละคือตัวดับ คุณเลือกเฉพาะตัวเด่นตัวที่คุณไม่เลือกนั่นแหละคือตัวดับฉะนั้นคุณก็คัดตัวที่คุณไม่เลือกออกมันก็จะเหลือตัวเด่นให้คุณ นะครับมีดีมีเสียต่างกัน นะครับไม่มีอะไร 100% นะครับ3ตัว3สูตรครับเรามาดูเลย นะครับ3ตัว3สูตรงวดที่แล้วครับ ออก08แม่นบอ <coughs> นะครับงวดที่แล้ว ออก08หลักหน่วย ดับนะครับดับนะไม่ใช่เด่น สูตรที่1ดับ1 2ดับ9สูตรที่3ดับ7ออกเลข8นะครับ ก็ดับอยู่ทั้งหมด ทุกคนรู้ไหมครับการอะไรที่ยากกว่าการวิเคราะห์สำหรับผมคือการเขียนวงกลมนี่แหละครับ นั่นก็เขียนเครื่องหมายถูกเนี่ย มันไม่เท่ากัน ผมอยากจะให้มันเท่ากันนะครับแล้วก็เครื่องหมายถูกนะก็อยากให้มันสวยงามเป็นระเบียบนะครับอะไรก็ได้ดูง่ายนะครับ เพราะว่าใครจะไม่ชอบการที่ดูง่ายๆใช่ไหมครับถ้ายุ่งเหยิงหน่อยก็โอ้โหนะ มันก็จะดูลำบากดูไม่เป็นนะครับ นะ ทีนี้เรามาดูของวันที่จะถึงกัน นะครับว่าเขาจะได้ตัวไหน วันที่จะถึงเนี่ยเขาจะคำนวณมีตัวไหนบ้างได้ตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปตัดเลขเด่นให้นะครับ เอาสีแดง หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับ นะครับ คือสูตรและวิธีการคิดเหล่านี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปให้เครดิตใครนะครับผมให้เครดิตตัวเองนะครับเพราะว่าผมเป็นคนทำ นะครับผมเป็นคนทำนะ <laughs> ก็มีไงครับก็มีบอกว่า ให้เจ้าของสูตรให้เครดิตเจ้าของสูตรผู้ใดเป็นเจ้าของสูตรนะบางคลิปเหมือนไหม ผมถามว่าใครเป็นเจ้าของสูตร ลิขสิทธิ์เกิดขึ้นเมื่อผลงานเกิดขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปจดนะไม่จดก็ผลงานก็คือเกิดขึ้นนะครับซึ่งของผมนะ จะ ไอคลิปไหนที่ผมบอกสูตรเนี่ยทุกคนเอาไปคำนวณได้เลยนะครับผมไม่หวง นะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับโดยที่ท่านไม่ได้เอาไปเอารัดเอาเปรียบใคร นะครับ นั่นแหละ มันก็เป็นวัตถุประสงค์หลักงวดนี้เนี่ย3 5 3 1ภาวนาและลุ้นนะครับ สูตรไหนทั้ง3สูตรเนี้ยตอนเนี้ย สูตรไหนที่เดินดีครับ สูตรไหนที่เดินดี สูตรที่3ยังไม่เคยหลุดนะครับ ลองลงมาคือสูตรนี้หลุดแค่งวดเดียวลองมาคือสูตรนี้2งวดติด เนี่ยก็มา ล่าสุด2งวดติดทั้ง3สูตรนี้ดับอยู่ทั้งหมด3สูตรไม่ชนกันสักสูตรเห็นไหมครับ2งวดติด เนี่ยเรามาลุ้นกันทีนี้ มาดูตัวเด่นครับ มาดูตัวเด่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น แอดให้ สแกนลองไปสั่งเสื้อดูนะครับสำหรับใครอยากจับจองกัน คือถ้าไม่รอกิจกรรมอาจจะกิจกรรมมีแค่2ตัว <laughs> นะครับเผื่อใครอยากจะได้ตอนนี้ก็ยอดสั่งก็เยอะนะครับเยอะอยู่นะครับ อ้าวบอแมน หลักหน่วยนะครับเดี๋ยวดูก่อน5 3 1ถ้าดับอยู่อีก เนี่ยทุกคนมาดูนะผมบอกไว้ว่า ผมจะเขียนตัวรองให้ใช่ไหมครับในคลิปนี้รอเลขดับใช่ไหม ตอนนี้7กับ8 7กับ8นะครับตัวรองนะครับ9 เอ้ย0 9 2 0 9 2 3 5 1 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว ทุกคนดูนะ8ตัวนี่จะมาไหม ถ้าไม่รวมเลขดับทีนี้มาตัดเลขดับดับมีตัวไหนครับ3 5 1ครับ ตัวรองก็เหลือแค่นี้นะครับทีนี้ ดับไม่ชนเด่นผมไม่ซีเรียสนะครับ นี่คือตัวรองตัวเด่นคือ7กับ8เช่นเดิม7กับ8ไม่ติดดับตัวรองคือ092นี่นะครับ ถ้าไม่ฟังจะไม่รู้นะครับว่าผมพูดไปถึงตัวเด่นแล้ว นะครับแต่สาระสำคัญเขาก็คือในส่วนของ ดับหลักหน่วย3สูตรงวดนี้ได้3ตัวเหมือนเดิมนะครับผมก็แฝงสาระไปในส่วนนี้ด้วยว่าถ้านำไปตัดเด่นเนี่ยจะเหลือตัวไหนบ้าง นะครับเหลือตัวเด่นเหลือเหมือนเดิม7กับ8ตัวที่ชนนะครับตัวรองก็คือ092เพราะตัวรองเนี่ย3ตัวมันชนเลข มันชน ดับหมดเลย นะครับถ้าดับอยู่ และก็สูตรเข้า7กับ8ครับ เนาะนี่ตามนี้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วที่เรียบร้อยสาระสำคัญก็คือดับ3ตัวหลักหน่วย นะครับ ก็รอลุ้นดูนะครับผมใช้มานานนะครับสูตรนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วทั้ง3สูตรนี้ตีคู่กันมาตลอดก็ให้โชคดีทุกคนทุกท่าน นะครับส่วนถ้าใครนะครับอยากจะ จับจองสั่งนะครับเสื้อก็ LINE แอดได้เลยนะครับผมเนาะก็สอบถามเข้าไปดูแบบนะครับตอนนี้มีอยู่3แบบนะครับแบบที่4เนี่ยน่าจะ เป็น limited หน่อยนะครับตอนนี้พรีเมียมเนี่ยก็คือ โอ้พรีเมียมคนสั่งเยอะมากครับคนสั่งเยอะมากเนื้อผ้าดีนะครับพรีเมียมเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า โดนเหงื่อแล้วไม่มีกลิ่นอับเขาเคลือบสารมานะครับตัวเนี้ย แล้วก็ พรีเมียมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำไว้สำหรับ สมาชิกแบบ Super Diamond นะครับแบบ Super Diamond นะครับจะให้ไปฟรีๆเลย นะครับจะให้ไปฟรีๆเลย นะครับสำหรับ Super Diamond นะครับก็โอเคนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันทุกคนทุกท่านขอบพระคุณครับ